กูไม่รู้จักมึง บางทีมึงยังไม่รู้จักกูเลย กูเลี้ยงมึงมาก็บอกนมกูเนี่ย นมใคร ดูมันทำ มึงพูดได้ยังไง
แม่
มึงพูดกับนายกได้ยังไงว่ากูไม่ใช่แม่มึง เขาเกือบเอาเรื่องกูตาย ก็เพราะว่าปากของมึง นี่มึงแค่เป็นเมียนายก มึงลืมแม่ได้ขนาดนี้เชียวเหรอ แล้วถ้าวันหนึ่งมันได้มึงยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ มึงจะเห็นหัวกูเลยเนี่ยยี่งอกูเนี่ยมึงจะเห็นหัวกูไหม
แม่
ไม่ต้องมากอดกู
แม่จ๋า
ไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่
ฉันมีเหตุผลนะ แม่ก็ต้องฟังฉันบ้างสิ ที่ฉันต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไร แม่รู้ไหม ครั้งแรกที่ฉันเจอ นายกเขาถามฉัน ว่ามีลูกมีผัวไหมมีพ่อมีแม่ไหม ฉันกลัวเขาจะไม่เอาฉันเป็นเมีย ฉันอยากสุขสบายนะแม่ ถ้าฉันได้เป็นเมียเขา ฉันก็อยู่บนกองเงินกองทอง ฉันเลยบอกเขาไปว่าฉันไม่มีพ่อมีแม่ ฉันไม่มีพันธะ แล้วแม่ลองคิดดูสิจู่ๆแม่ก็มา ฉันตั้งตัวไม่ติดเลย ฉันก็ต้องปฏิเสธ และอย่างเงี้ย
ขออนุญาตนะครับแก้ว
ฉันผิดไหมล่ะ
มึงพูดจบแล้วใช่ไหม
แม่อย่าโกรธฉันเลยเนาะแม่นะแม่
มึงพูดจบแล้วใช่ไหม ความคิดตื้นๆของมึง มึงจะมาโกหกตอแหลกูไปถึงไหน
มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนักหนาไม่ใช่เหรอแม่
ไม่เสียหายอะไร
แค่ฉันพูดว่าฉันไม่รู้จักแกแค่เนี้ย มันก็ไม่ได้อะไรนี่ ก็แม่รักฉันไม่ใช่เหรอ แม่รักฉันมากไม่ใช่เหรอ
ใช่
แม่อยากให้ฉันได้ดีไม่ใช่เหรอแม่
ใช่กูรักมึงมาก
แล้วแม่รู้ไหมว่าทำแบบนี้แม่จะทำลายฉันนะ
ทำลายมึงเหรอ อีแก้ว กูเป็นแม่ชนิดนั้นเหรอ แต่สิ่งที่มึงทำกับกูมัน ยังไม่ถึง5 นาที10 นาที มันจดจำจารึกอยู่ในสายตาและสมองของกู ดวงตาของมึง มันปฏิเสธกูอย่างง่ายดาย กูไม่ใช่แม่ของมึงก็ไม่ใช่แม่ต่อไป กูจะไปหาไอ้กา กูจะไปหาไอ้กุลกูจะไปเอาใบสำมะโนครัวมายืนยันว่ามึงคือลูกกู
ไม่
อีแก้ว
แม่ ฉันขอโทษ บางทีฉันอาจจะมีอารมณ์ ฉันไม่ต้องการให้แม่ทำอย่างนั้น ฉันได้ยินแล้ว ฉันแอบฟัง ว่าแม่น่ะจะมายืนยันเอาหลักฐานมาเพื่อทำลายฉัน ฉันเลยยอมไม่ได้ไง ฉันยอมไม่ได้แม่เข้าใจไหมแม่เข้าใจไหมว่าฉันยอมไม่ได้
อีแก้ว
ฉันใจแม่ทำอย่างนั้นไม่ได้แม่จะทำลายฉันเหรอ
อีแก้ว มึงจะทำไม
แม่จะทำลายอนาคตฉันเหรอ
มึงจะทำไมกู อีแก้ว
แม่ แม่จ๋าแม่อย่าไปเลยนะแม่อย่ากลับบ้านไปเอาหลักฐานมาเลยนะ นะแม่นะแม่ฉันกราบแม่แล้วแม่ กราบแม่แล้ว แม่อย่าทำร้ายฉันเลยนะแม่
ต่อให้มึงกราบกูเป็นร้อยครั้ง แต่การกระทำเมื่อกี้มันทำให้กูรู้ ว่าลูกอย่างมึงไม่สำนึกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อน น้ำนมกูกี่หยดเลือดนี่อ่อนที่กูกันให้มึงกิน กูรู้ว่ามึงไม่สำนึกเป็นแน่ กูจะไปเอาหลักฐานมายืนยันและขอพูด คงเดิมว่ากูจะเอาหลักฐานมายืนยัน
คำก็จะเอาหลักฐานมา คำก็จะทำลายฉัน
อีแก้ว
ทำไม
กูเจ็บอีแก้ว
ฉันไม่ใช่ลูกแกเหรอฉันไม่ใช่ลูกแกเหรอ นี่หรือแม่รักลูก แม่กำลังจะทำลายฉัน ถ้าเห็นลูกตกต่ำแล้วแกดีใจแล้ว แกดีใจมากใช่ไหมฮะแกดีใจนักเหรอ <laughs> อยากลองไหมล่ะ อยากเห็นไหมล่ะ อยากรู้ไหมล่ะ ว่าแกจะทำสำเร็จไหม แกเบ่งฉันออกมา
แก้ว
แกมาด่าฉันว่าเป็นคนชั่วคนเลว
อย่ายำ
แต่แกทำฉันออกมาทำไม
อย่ายำหมา
ฮะ
มึงทำกับกูขนาดนี้
ต้องโทษแกนะทำลูกออกมาไม่ดีไง
มึงทำกับกูขนาดนี้
น้อย คิดจะแข่ง อยากเห็น อยากรู้ อยากลอง
อีแก้ว
ถ้าแกไม่คิดว่าฉันเป็นลูก
มึงจะทำไม
ฉันก็จะไม่คิดว่าแกเป็นแม่เหมือนกัน
มึงจะทำไมกู
อย่าท้า อย่าท้า ตอบมาสิ ตอบมาสิว่าจะไม่ทำอ่ะ
กูจะทำ กูจะทำ กูจะทำให้ชีวิตมึงชิบหาย กูจะไม่มีวัน ปล่อยให้มึงไปสุขสบาย มึงลืมกูได้
ไม่มีวันใช่ไหม แกพูดสิว่าแกจะไม่มีวันชนะ คนที่ชนะคือข้า ไม่ใช่แก ฟังให้ดีนะ
แก้ว
แกจะไม่มีโอกาสได้กลับไปบ้านหรอก
ฉันมา
แกจะไม่ได้ เอาหลักฐานมายืนยันหรอก
หมายความว่าไง มึงหมายความยังไง
ดวงตาของแกทั้งสองข้าง มันเปิดทางใช่ไหม มองเห็นใช่ไหม ว่าลูกอย่างข้าน่ะอยู่ตรงไหน
อีแก้ว
แกต้องการทำลายใช่ไหม
อีแก้ว
ก็ได้
อีแก้ว มึงบ้าไปแล้ว
กูไม่มีแม่อย่างมึง มึงก็ไม่มีลูกอย่าง
จะเปิดเผย
อีแก้วมันบ้า อีแก้วมันบ้าไปแล้ว
คนใจบาปครับชมกันต่อไป
กูเป็นแม่มึง
ว่าดอกแก้วเขาจะทำเช่นไร
กูเลี้ยงอยู่ที่หนูถนอม มึงตอบแทนกูแค่นี้เหรอ
ไปสิ เดี๋ยวจะให้ไป
อีแก้ว
เดี๋ยวจะให้กลับบ้าน ไปเอามา ไม่กี่คนไปเอามาให้หมด
อีแก้ว
เอามายืนยัน
อีแก้ว
ว่าข้าคือลูกแก
มึงบ้า มึงบ้าไปแล้วอีแก้ว
<laughs> ก็บ้าสิ บ้าแล้วรวยอะ บ้าแล้วมีอำนาจไง ไม่ต้องการศัตรูในเมื่อแกประกาศเป็นศัตรูกับข้าก็ดีเหมือนกันดวงตาที่คอยมองคอยเห็น ก็อย่ามีอีกต่อไปเลย
ดอกแก้วเขาใช้มีดควักดวงตาของแม่ทั้งสองข้าง จนบอดสนิทครับผู้ชมครับ นี่หรือคือน้ำใจของลูก ทำร้ายคนเป็นแม่ผู้สร้างชีวิตให้เกิดมา แม่ร้องโหยหาแทบขาด เพราะว่าคนใจบาปอย่างดอกแก้ว เขาควักดวงตาแม่จนบอดสนิท
อีแก้วอีแก้ว
ไปสิ ไป เดี๋ยวแกไปเลย ไปหาลูกชายแก ไปหาลูกสาวแก
ไอ้แก้ว
แล้วมายืนยัน แล้วเมื่อถึงวันนั้น ใครจะเป็นผู้ชนะ
อีแก้ว
ดอกแก้วนี่คือผู้ชนะเว้ย
อีแก้ว อีแก้ว อีแก้ว
น้ำตาของแม่ลิ้นหลั่งไหลเป็นสายเลือด รูปที่รักคำแก้วเขาควักดวงตาแม่ทั้งสองข้างจนบอดสนิท
นี่เพิ่งผ่านวันแม่ไปไม่กี่วัน นี่มึงทำกูขนาดนี้สุดเหรอ กู อย่างน้อยกูยังมีมือ
ดวงตาไม่มีแล้วครับผู้ชมครับ แม่กลอยใช้สองมือค่อยๆคำ หวังที่พึ่งสุดท้ายนั่นก็คือลูกรักทั้งสองคน
ไอ้ก้า
เจ้าก้าและพิกุล
ก้ากล กลเลย
หวังเพื่อหลักฐานยืนยันต่อนายก
กล
ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เปิดเผย
กล
ชมบทบาทการแสดงของเนตรชนกอินเดียครับ
กลเลยไอ้ก้าเอ้ย ไอ้ก้า
สองตาเขามองไม่เห็น
ไอ้กล